สวัสดีครับ อันนี้ผมมาทำวิดีโอเพชรรุ่งโรจน์นะครับ กล่องใหญ่ พระสององค์ ปีสามห้านะครับ ของหลวงปู่โต๊ะ ผมไม่ทราบว่าทันเปล่าไม่รู้นะ แต่นี้มีตะกรุดทองคำกับตะกรุดเงิน พิมพ์ใหญ่เป็นตะกรุดทองคำ พิมพ์เล็กเป็นตะกรุดเงิน เดี๋ยวเรามาดูกัน ตีกล้องส่องกันดูนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน ผมเกิดไม่ทัน เกิดมาช่วงน่าจะปีผมเกิดหรือไม่ก็หลังปีผมเกิด เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อเงินตะกรุดเนื้อเงิน นี่นะครับ อันนี้ไม่ตีกล้องนะ รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ อันนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเช็คก่อนนี่นะครับ เพชรรุ่งโรจน์อันนี้เป็นผิวพรรณนะครับ อันนี้ตะกรุดลักษณะการตี กดปั๊มเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้พี่ใช้ พวกพี่ๆใช้วิจารณญาณนิดนึง เพราะว่าเป็นรุ่นที่ผมเกิดไม่ทันนะ เลยไม่มีแบบให้ดู ผมไม่มั่นใจเหมือนกันลักษณะเนี้ยลักษณะการกดพิมพ์ของด้านข้างนี่นะครับอันนี้ทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้ อันนี้องค์เล็ก หลวงปู่โต๊ะรุ่นเพชรรุ่งโรจน์ วัดประดู่ฉิมพลี นี่นะครับเป็นแบบนี้ นี่นะครับเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ มันมาเป็นกล่องสององค์นะครับ ทั้งหมดสององค์ อันนี้พิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อทอง เป็นตะกรุดทองคำ นี่นะครับ อันนี้มาแบบไม่ตีกล้องนะ เดี๋ยวเรามาตีกล้องดูพระกัน อันนี้ พระผง ผมไม่รู้ผงอะไรนะ นี่นะครับ ลักษณะ ต่อตะกรุดเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเห็นอยู่ แต่ว่าเนื้อตะกรุดเนื้อเงินเมื่อกี้ดูไม่ออก ผมดูไม่เป็นนะ นิ้วมือนะครับ ติ่งหูสองข้าง อันนี้ด้านข้างพิมพ์นะ ด้านข้างพิมพ์เป็นแบบนี้ ผมดูไม่เป็นเหมือนกันรุ่นนี้ ปีสามห้า นี่นะครับ แบบนี้ ทางด้านข้าง แล้วก็มาทางด้านหลัง อันนี้ดูข้าวเดี๋ยวผมตีกล้องอีกทีนึง นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้าง นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตีกล้องกันอีกเที่ยวนึง ตรงคำว่าวัดประดู่ฉิมพลี มีเส้นด้านใน น่าจะมีนะ มีอยู่นะตรงนี้ ตรงรอเด็ก มีสองขีด นี่นะที่ผมเห็นนะ มีสองขีด เส้นตัวยันเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ผมก็เกิดไม่ทัน พี่ๆก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันหน่อยนะ นี่นะครับ ลักษณะเนื้อพระ ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมให้ใน ไอ้ เพิ่มเติมนะครับของ YouTube นี่นะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูขอบข้างปิดท้ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ